และเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เกิดน้ำท่วมฉับพลันค่ะในจังหวัดเชียงราย สร้างความเสียหายทั้งในภาคของการเกษตร แล้วก็ธุรกิจการค้าชายแดนด้วย ทีมข่าวของเราก็ได้ลงพื้นที่ฟังเสียงประชาชน ถึงแนวทางที่ต้องการให้แก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน ก่อนที่จะมีการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชนด้วยนะคะ เพื่อมีการจัดทำแผนบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในพื้นที่ภาคเหนือจังหวัดเชียงรายในวันนี้ ติดตามได้จากรายงานค่ะ
จังหวัดเชียงรายมีภูมิประเทศเป็นเทือกเขาสูง ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบสูง แม่น้ำที่สำคัญได้แก่แม่น้ำโขง แม่น้ำกก แม่น้ำอิง ปัญหาอุทกภัยส่วนใหญ่ เกิดจากฝนตกชุกในพื้นที่ และน้ำป่าไหลหลาก ดินโคลนถล่มทำให้เกิดความเสียหายรุนแรง โดยครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ หก กันยายนที่ผ่านมา สร้างความเสียหายในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่เศรษฐกิจการค้าชายแดนอำเภอแม่สาย ที่สำรวจพบความเสียหายกว่า สี่ร้อย ล้านบาท หลังจากน้ำป่าไหลเอ่อจากแม่น้ำสายที่คั่นระหว่างสหภาพเมียนมากับประเทศไทยเป็นเวลานานกว่า สี่ ชั่วโมง
ความเสียหายประมาณสัก สี่ห้าร้อย ล้านบาทนะฮะ ช่วงสาม สามสี่ชั่วโมงนี้นะครับเพราะน้ำไหลหลากมาแรงมากอ่าคือคือทางเรานี่เตรียมพร้อมเพราะภายในหก หกสิบกว่าปีเนี่ยนะฮะก็มีอยู่ครั้งนี้ครั้งแรก นอกนั้นก็มาธรรมดาเพียงแค่บั้นเอวแข้งขาแค่นี้ฮะ
ขณะที่ผู้ประกอบการค้าขายชายแดนด่านแม่สาย ฝากถึงทางราชการให้ความสำคัญกับระบบเตือนภัยที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพเพื่อลดความสูญเสีย
อย่างว่าถ้าน้ำอยากให้มีที่ ที่ว่าได้ระดับน้ำเนี่ยให้มันเตือนภัยนี้หลายๆที่หน่อยนะครับ อย่างว่าถ้าอย่างชุมชนที่ว่ามันเป็นย่าน เศรษฐกิจอย่างเงี้ยครับผมอยากให้มันมีหลายจุดหน่อย
สำหรับพื้นที่ตำบลนางแลอำเภอเมืองเชียงรายเป็นอีกพื้นที่ที่ประสบปัญหาน้ำป่าไหลหลากท่วมบ้านเรือนและพื้นที่ทางการเกษตรของราษฎร ประชาชนส่วนใหญ่อยากให้มีการวางระบบท่อระบายน้ำให้มีขนาดเหมาะสมเพื่อการระบายน้ำได้อย่างรวดเร็ว นายแก้วปัญญาเตรียมชาวบ้านตำบลนางแลวัย เจ็ดสิบห้า ปี เป็นอีกหนึ่งผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำหลากท่วมบ้านครั้งล่าสุดซึ่งเป็นครั้งที่สี่ติดต่อกันในรอบเดือน
ตั้งตั้งตั้งสะพานตั้งมาทางลงต่อนะครับมันเสียครับ
ลงต่อน้ำท่วมบ้าน
ต่อเนี่ย
เสีย
ให้แก้ต่อเนี่ยว่า
ขณะที่พื้นที่ทางการเกษตรในหลายอำเภอก็เกิดความเสียหายด้วยเช่นกัน เกษตรกรในหลายพื้นที่ยังคงต้องการการจัดการน้ำอย่างเป็นระบบเพื่อให้เพียงพอต่อการทำการเกษตรในฤดูแล้งและไม่เกิดภาวะน้ำท่วมสร้างความเสียหายต่อผลผลิตในช่วงมรสุม การจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเพื่อจัดทำแผนบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในพื้นที่ภาคเหนือที่จังหวัดเชียงรายในวันที่ แปด กันยายนจะเป็นอีกครั้งของการเปิดรับฟังความคิดเห็นของประชาชนต่อปัญหาสาเหตุและแนวทางการแก้ไขการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในแต่ละลุ่มน้ำ จะเป็นอีกครั้งของความพยายามร่วมกันจัดการกับปัญหา เพื่อสะท้อนความต้องการของประชาชนในพื้นที่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ซึ่งความคิดเห็นทั้งหมดจะถูกรวบรวม และกำหนดทิศทางในการแก้ปัญหาน้ำทั้งระบบอย่างยั่งยืนต่อไป
ย้ำกันอีกครั้งนะคะ วันนี้สำหรับคนในพื้นที่จังหวัดเชียงราย สามารถที่จะไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นพูดคุยถึงแนวทางการบริหารจัดการน้ำได้